เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับนะคะท่านผู้ชมเข้ามาในช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกรายวันนะคะประจำวันนี้ค่ะกับวันพฤหัสบดีที่ 10 มีนาคม 2554 นะคะเราจะเริ่มต้นประเด็นข่าวแรกกันนะคะในวันนี้กับความพร้อมของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้วิปฝ่ายค้านและก็รัฐบาลนะคะได้มีมติได้เสนอวันอภิปรายออกมานะคะเป็น 4 วันตามเดิมแล้วค่ะเพื่อให้นายชัยชิดชอบประธานสภาผู้แทนราษฎรนั้นได้พิจารณาแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะในวันนี้ปรากฏว่านายชัยชิดชอบนั้นยังคงยืนยันและค่ะว่าขอยึดวันเวลาในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล 3 วันตามระเบียบวาระเดิมคือในวันที่ 15-17 มีนาคมเนื่องจากขณะนี้ได้บรรจุญัตติดังกล่าวเรียบร้อยแล้วส่วนจะขยายเวลาการอภิปรายหรือไม่ต้องพิจารณาระหว่างการอภิปรายว่าพรรคฝ่ายค้านนั้นมีเนื้อหาและตัวบุคคลที่จะอภิปรายจำนวนเท่าใดเนื่องจากที่ผ่านมามีสสถอนชื่อออกจากการเสนอยติเหลือแค่เพียง119 คนส่วนกรณีที่มติวิปฝ่ายค้านและรัฐบาลเสนอให้เพิ่มเวลาอีก1วันเป็น4วันนั้นอาจจะดูตามความเหมาะสมค่ะ
เขาก็ คุณวิทยาเขาเสนอเรื่องมาเมื่อวาน ผมก็ออกระเบียบวาระไปแล้ว นะครับ ทีนี้ผมก็ แจ้งให้ทั้งสองฝ่ายได้ทราบแล้ว ก็ดูเหตุการณ์ว่า มันจะเสร็จก่อนหรือว่าเสร็จหลังก็ พิจารณากันเป็น คราวๆไป
หมายถึงว่าเรายึดระเบียบวาระเดิมที่3วันไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดจะขอเพิ่มก็คือมันตกลงกันในวันที่3เหรอคะวันที่3หลังจากการอภิปราย
ถูกต้องครับ ก็สื่อค่อยดูกันแล้วกันว่า มันควรจะไปหรือมันควรจะหยุด
เท่ากับว่าท่านก็ยังไม่รับปากตามที่เขาขอมาหรอกคะถ้าเกิดว่าดูบรรยากาศแล้ว
ครับผมก็ต้องอยู่ที่เหตุผลนะ
ค่ะ
เหตุผลการอภิปรายว่ามันเหลือเท่าไหร่อะไรยังไงต้องทำตารางมาให้ดู นะครับ
แต่ว่าในส่วนของทั้งสองฝ่ายทั้งวิปรัฐบาลและวิปฝ่ายค้านเขาก็เห็นตรงกันนะคะ
ที่ส่งมายังไม่มีตาราง
ก็ตรงก็ตรงสิผมไม่ได้ว่าอะไร เขาจะเอาสักเดือนหนึ่งก็ได้มันสิทธิของเขา นะครับ
ทั้งนี้ในส่วนของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงประธานสสพรรคเพื่อไทยก็ได้กล่าวถึงการเพิ่มเวลาในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลจากเดิม3วันเป็น4วันคือตั้งแต่วันที่ 15-18 มีนาคมว่าเท่าที่ทราบจากทีมงานเตรียมการอภิปรายไม่ไว้วางใจของพรรคเพื่อไทยระบุว่ามีข้อมูลข้อเท็จจริงจำนวนมากจึงจำเป็นต้องใช้เวลาถึง4วันซึ่งตนก็เห็นด้วยแม้จะไม่ได้เป็นผู้นำทีมก็ตามอีกทั้งการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาอีกต่อไปเพราะทีมงานของนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณสสสัดส่วนในฐานะประธานคณะกรรมการเตรียมการอภิปรายไม่ไว้วางใจของพรรคเพื่อไทยได้มีการซักซ้อมกันแบบหามรุ่งหามค่ำประกอบกับสถานการณ์การเมืองในขณะนี้รัฐบาลก็อยู่แบบ3วันดี4วันไข้ไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่จะเดินทางไปที่ไหนก็ถูกขับไล่จึงไม่น่าจะอยู่ต่อไปได้เพราะตัวนายกรัฐมนตรีในขณะนี้ไม่ได้อยากที่จะอยู่ในตำแหน่งต่อไปแล้ว
ไว้รอให้พรรคมอบก่อน แต่ผมพร้อม ถึงแม้จะเป็นตัวสำรองแต่พร้อม
จนป่านนี้ยังไม่ได้คุยเหรอคะว่าจะให้อภิปรายหรือเปล่าอะค่ะ
ยังฮะ ยัง
อย่างนี้เท่ากับว่ายังไม่ชัดว่าท่านจะอภิปรายหรือเปล่า
ไม่ชัด ยังไม่ชัดแต่ผมจะอภิปรายเปล่า แต่ผมก็เตรียมไว้
ไม่ถามคุณมิ่งขวัญเหรอคะว่าตกลงจะยังไงเพราะว่ามันใกล้
มันยังมีเวลาตั้งสัปดาห์นี้ฮะ คงไม่ใช่คุณมิ่งขวัญเป็นคนมอบหรอกเป็นเรื่องของกรรมการยุทธศาสตร์พรรค คุณมิ่งขวัญก็เป็นหัวหน้าทีมเขาก็ติวเข้มนะ ฟิตนะคุณมิ่งขวัญรอบเนี้ย ไม่ใช่ธรรมดานะ เขาซ้อมกันหามรุ่งหามค่ำ
ถ้าหากว่าท่านได้อภิปรายในครั้งนี้ก็คือจะเอาเรื่องของภาษีบุหรี่เป็นหลักใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ยังไม่กำหนดพรรคเขาต้องกำหนดให้ ว่าจะให้พูดเรื่องอะไร แต่ถามว่า ไอ้เรื่อง ภาษีบุหรี่ผมมีข้อมูลไหมมี ใช้ได้
ส่วนทิศทางและแนวโน้มการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นนายกรัฐมนตรีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ได้กล่าวถึงการสร้างบรรยากาศการเลือกตั้งที่ทำให้เกิดความเป็นธรรมและความสงบว่าสามารถทำได้แต่ทุกฝ่ายต้องเหนื่อยรวมถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ซึ่งในวันพรุ่งนี้จะได้เข้าไปพูดคุยด้วยและหากเวลาไม่พอตนก็จะอยู่ต่อและพูดคุยด้วยได้ส่วนที่มองว่าประเทศอยู่ในความเสี่ยงและอาจจะไม่มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเราไม่ประมาทแต่มั่นใจว่าบ้านเมืองนั้นเดินมาแบบนี้จะเดินต่อไปได้ตามวิถีทางของรัฐธรรมนูญเพียงแต่ว่าเราประมาทไม่ได้เพราะมีคนบางกลุ่มซึ่งเขาพยายามที่จะก่อตัวสร้างความวุ่นวายขึ้นมาและที่ผ่านมามันไม่ต้องใช้คนจำนวนมากในการสร้างปัญหาเป็นแค่เพียงคนกลุ่มน้อยอย่างเช่นการชุมนุมของคนเสื้อแดงคนส่วนใหญ่ที่มาชุมนุมไม่ได้สร้างปัญหาแต่ว่าคนส่วนน้อยนั้นอาศัยมวลชนเหล่านี้สร้างความวุ่นวายเพื่อประโยชน์ของตนเอง
ผมคิดว่าเราไม่ประมาทนะครับแต่ว่าผมมั่นใจ ว่าบ้านเมืองเดินมาอย่างนี้เนี่ยจะเดินต่อตามวิถีทางของรัฐธรรมนูญนะครับเพียงแต่ว่าเราประมาทไม่ได้เพราะมันมีคนบางกลุ่มซึ่งเขาก็พยายามที่จะก่อชนวนเกิดความวุ่นวายได้อย่าลืมนะฮะว่าปัญหาหนักๆที่ผ่านมาเนี่ยที่เราเจอมาเนี่ยมันไม่ได้ต้องใช้คนเยอะที่เป็นตัวสร้างปัญหา ต้องคนกลุ่มน้อย นะฮะอย่างเช่นกรณีการชุมนุมของเสื้อแดงเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่มาชุมนุมไม่ได้มีปัญหา แต่ว่า คนกลุ่มน้อยอาศัย มวลชนเหล่านี้เนี่ยสร้างความวุ่นวายเพื่อประโยชน์ของตัวเองครับ
ปัจจัยเสี่ยงที่สุดมันจะอยู่ตรงไหนคะจากการเคลื่อนไหวนอกสภาหรือว่าจากการเคลื่อนไหวของพรรคการเมือง
ก็เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ยตอนอภิปรายเนี่ยก็มีการเอาข้อเท็จจริงออกมากางกันชัดเจนว่าเขาเองเขายอมรับ ว่าเขามีพรรคการเมืองมีมวลชนแล้วก็มีกองกำลัง นะเพราะฉะนั้นไอ้ลักษณะของการที่จะทำการเมืองแบบเดินขนานกันไป3ฝ่ายอย่างนี้เนี่ย นะซึ่งเป็นอันตรายอย่างมากเนี่ยตรงนี้แหละครับที่รัฐบาลก็จะต้องยืนยันว่าไม่ยอมให้เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองนะคะที่ออกมาทั้งในส่วนของการเตรียมการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะแล้วก็ทิศทางการยุบสภาเพื่อเตรียมการไปสู่การเลือกตั้งที่จะมีขึ้นค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก